ผู้ที่สวยแต่ว่า ภูตะเภา บรรยากาศตอนเที่ยง แดดฮ้อน ขี้ฟ้าบ่ใครมีวะ ขี้ฟ้าเว้ยฟ้าแกง ขี้ฟ้าแล้วเหรอ มีนิดหน่อย แดดฮ้อนหลายใบอ้อยเหี่ยว พันอลอดเอแลดใบมัน ฝนทิ้งช่วง หลายเดือนแล้วฝนบ่ตก เขาก็ดึงน้ำใส่น้ำก็ดึงเขาดึงใส่เขาใส่น้ำ หว่านปุ๋ยก็เริ่มเขียวแล้ว น้ำก็แห้ง น้ำห้องก็เริ่มแห้งเริ่ม น้ำคลอง มาไฮมานาคือเก่าละมาเสียหญ้าอ้อย เสียหญ้าอ้อยตามร่องอ้อยเนี่ย ตอนเที่ยงยามเว็นนี่เสียบ่ได้มันฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ แดดอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย ออกแดดบ่ได้ หน้าดำหน้าแลเบิด <laughs> มื้อนี้มี home theater มาฟัง home theater มาฟัง นี่ home theater อีแต๊กส่วนตัว อีแต๊กคู่ใจ มาเฮ็ดข้างบักทั่วครับ ข้างบักแตงกำลังเป็นหน่วย อยู่น้ำไห้น้ำน้านี่แหละสบายเย็นดีอยู่ ในบ้านมันฮ้อนหลาย อากาศถ่ายเท ป่าอ้อย สูงแล้ว เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลงอีกใหม่ครับ คลิปหน้า คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ต้มน้ำกาแฟพี่น้อง มาเด้อมากินกาแฟนำกันพี่น้อง น้ำกำลังเดือดบับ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  นี่ครับ กาแฟ แก้วกาแฟ เดี๋ยวเอากาแฟก่อน กาแฟ กาแฟซอง นี่กาแฟ กาแฟซอง รสเข้มข้น นี่ครับพี่น้องกาแฟ มาเด้อพี่น้องกินกาแฟนำกัน ตอนเที่ยง รสเข้มข้น เอาจากแก้วบ่พี่น้องเดี๋ยวจัดให้จากแก้ว มาให้มาสวนคือเก่าแล้วเนี่ยนั่นสวนอ้อย อยู่ใต้ห่มม่วงเนี่ยเย็นเย็นครับลม พัดเย็นดี ครับใต้ห่มม่วง มามาพี่น้อง แซ่บนุ่มนวล ขี้ฟ้าเริ่มมีขึ้นมาแล้ว